We are Thai.
We are so fine.
We are Thai.
We look so smile.
We are Thai.
เรามาร่วมใจ
We are Thai.
รักกันด้วยใจ
ทุกคนรู้ไหมครับว่า We are Thai คืออะไร ถ้าทุกคนยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบกัน ไปกัน
We are Thai โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย We are Thai เราคือไทย ไม่ว่าเราจะเชื้อชาติใด อยู่ภูมิภาคไหน ศาสนาอะไร ทุกคนที่เกิดในประเทศไทย ล้วนมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม เราทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้แบบสังคมพหุวัฒนธรรม มีความรัก ความสามัคคี เพราะพวกเราคือไทย We are Thai โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย
We are Thai.
We are so fine.
We are Thai.
We look so smile.